อะไรนะ
รู้ว่าผมได้ใครวันดี
ใคร
คนในทีม
อ่า
มันยากอ่ะเพราะมันต้องมันแบบเดี๋ยวมันรู้ง่ายว่ะ
เออ มันต้องจับแยกทีมเหรอหรือยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะแบบทีมเดียวกันผมได้ทีมเดียวกัน
เรารู้ได้ไง
ฮะ
เออใครวะบอกเลย
<coughs> ผู้หญิงทีมเดียวกัน
ฮะ
แต่แบบ
ใครน้องแนนเหรอน้องแนนเหรอ
มันรู้ง่ายอ่ะมันต้องเนียนๆอ่ะ
น้องแนนเหรอเหรอ
แข่งมาบอกอย่าบอกใครนะ
เอามึงได้น้องแนนเหรอ
เออไม่อยากได้ใคร ใครนะ จริงเหรอแล้วพี่ทำอะไร
ฮะ ฮะ จักทำยังไงวะ
ผมไม่เคย ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันก็ลองทำดู
เออ
ตามเขาไปก่อน
เออเออเออ
พี่ฝันดีไปกัน
เออ
เดี๋ยวพี่เขียนใบนี้เสร็จอีกสักพักก็ไปนอนละร้อง
ฝั่งนี้ให้แน่นะเพราะว่าบัดดี้ฝากมา อยู่ห้องสอนครับ
ได้ได้ หนอ
ให้พี่เขียนให้
ต้องเป็นบัดดี้แนนเหรอ หนอ
มันจะรู้ง่ายไงผมก็เลยแบบเอาไงดีวะ
อดใจไม่ไหว
ไม่รู้ลายเซ็นเหรอไม่รู้ลายมือเหรอ
ต้องโดน
ไม่ใช่เดี๋ยวผมเขียนอันนี้อันพี่ให้พี่เขียน
เอาเหรอได้เดี๋ยวเอาให้
นะพี่ฟังกันนะ
เดี๋ยวพี่เอาไปให้เลยก็ได้ไหม
จริงเหรอ
กลัวน่ะกลัวนอนไม่หลับ
เอาไปให้ อะไร
หมายถึงว่าหิวจนกลัวนอนไม่หลับ
ก็กินนมไปสิ
จริง
สวัสดีครับพี่
ฝันดี
ครับที่นอนที่มาครับ
บัดดี้ฝากมาให้ ฝันดีค่ะพี่เบลฝันดีนะทุกคนบ๊ายบาย เหินเหินเหินไก่ตะไคร้
เด็ดอะ
ให้แล้วแนนไม่ได้พูดอะไรทำหน้ามึนๆนิดนึงมั้งพี่มองไม่เห็นอะ ไม่ได้ใส่แว่นลืม
เออมันมีน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยว่ะ